ได้โปรดไว้ชีวิตผมด้วย อย่ายิงผมเลย ได้โปรดอย่าทำร้ายผม
ฮ่าฮ่าฮ่ามันก็แค่กลัวไปแค่นั้นแหละ ปล่อยมันอยู่ในห้องนี้ไปเถอะ
ไอ้พวกเวรนี่มันจับเรามาทดลองหรือไง เออนั่นอะไร เออ กรุณากดปุ่ม โอเคได้เลย เอาละกดละอ้าวเดี๋ยวมือ ของฉัน มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ย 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 นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา เฮ้ย เออ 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 เฮ้ย อี เออเออ เกิดอาการข้อผิดพลาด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 
แกไปอยู่ในห้องนั้นเลย
เอ้าเพื่อน ทำไมต้องให้ฉันอยู่คนเดียวเนี่ย อ๋อเป็นแกพูดเรื่องของแกนะ อย่าบอกนะว่า โอ้ไม่เดี๋ยวเข้ามากันนะ ออกไปไกลๆตัวฉัน อี อย่าเข้ามาใกล้นะเว้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยเราฉันด้วย
ผมว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแล้วล่ะครับ
เดี๋ยวผมจัดการมันเอง
โอ้ไม่ผู้ทดลอง ผมว่าชีวิตฉันด้วยเฮ้ยผมกลัวแล้ว ฮะอะไรขึ้นอ่ะ อ๋อเดี๋ยวนะ อ๋อ อ๋ออุ้ย อะไรวะเนี่ย
เหตุการณ์หลังจากนี้เป็นเหตุการณ์ที่ดีมอสและเซนฟอร์ดสอดส่องเข้าไปดูสถานการณ์ในตึกหลังนั้นและทั้งสองคนนี้ก็ได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับตึกหลังนั้นด้วยเช่นกัน